มาคุยกันบทที่ห้า บทที่ห้าเนี่ยผมจะพูดถึงในเรื่องของขั้นตอนการขาย นะครับ สิ่งที่ตัวแทนต้องมี ลำดับต่อไปก็คือขั้นตอนการขาย โดยทั่วไป การขายของทุกชนิดเอาสินค้ามาวางและก็ present แต่ประกันชีวิตมันไม่ได้ คนกลัวได้ซื้อ เมื่อคนกลัวได้ซื้อนั่นหมายความว่าพอเราพูดคำว่าประกันเขาก็หนีแล้ว อย่านะครับ อย่านะ อย่าแม้กระทั่งที่จะเอาสินค้าไปวางและ present เอาความจริงนะ เอาแบบไปกลาง นะครับนำเสนอโดยแบบพูดจบมักไม่ได้ขาย นะครับ เพราะส่วนมากจะถามว่าเลิกแล้วได้เท่าไหร่ เลิกแล้วได้เท่าไหร่ทำไมขาดทุนทำไมเงินฉันต้องกู้ เงินฉันแท้ๆทำไมต้องเสียดอกเบี้ย เหล่านี้คือข้อโต้แย้ง แต่ถ้ากรณีที่ เรารู้ขั้นตอนการขายไล่ทีละขั้นตอน และให้ทำให้เขารู้ว่าการที่เราเอาประกันมาแก้ไขปัญหากับเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเขา ดังนั้นขั้นตอนการขายมีเยอะเหลือเกินหลายขั้นตอนเหลือเกิน เพราะฉะนั้นท่านต้องรู้ขั้นตอนการขาย ท่านจึงจะทำอาชีพนี้ได้สำเร็จนะครับ